สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร ซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ SANY SY สองร้อย C กับ SANY SY สองหนึ่งห้า C Super เอ ซี อี นี่ถือว่าเป็นดงรถขุดเลยนะครับ ดงรถขุดแล้วก็รถดำเลย อ๋อ สุดๆไปเลยครับ ตรงนี้นี่อยู่กัน แปดแปดเก้าคันนะน้อง ให้ดูเลย คันแรกนี่สองหนึ่งห้า C Super เอ ซี อี ครับ ตามด้วยร็อกกี้ สามคันเลยโอ้ วันนั้นตะแคงพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันตรายนะครับ มาลุมมาตุมร็อกกี้โอ้ร็อกกี้หมดเลยครับ แล้วก็มีพี่หลง หรือว่าราชาบอดิน โอ้ดินนี่ แดงดีมากครับร็อกพี่ร็อก สับเกียร์เลยลูกเพ่ สบายมากครับ สี่ห้าร้อยอยู่ฝั่งโน้น โอ้ร็อกกี้ตะแคงนะตาม ว่าไงก็ไม่ว่ากันพี่น้อง ดูภาพเอากันแล้วกัน โอ้ ออกตัวได้ทั้งคู่ครับ สองสี่ศูนย์ นี่ร็อกแพ็คคู่นะพี่น้องร็อกไม่มีวันตาย โอเคได้ครับ จะอายุเยอะหน่อย โอ้โห นี่ครับมารุมมาตุมกันอยู่ ก็ได้ให้พี่น้องได้ชมว่า SANY นั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ รถขุดที่ทำให้วงการรถขุดต้องตะลึงเหมือนกัน ค่าตัวนั้นไม่แพงพี่น้อง แต่ความประหยัดความแข็งแกร่งเขาก็มีอยู่ในตัวครับมีลูกอึดลูกทนเหมือนกัน ชาติ เจริญทรัพย์ก็ทำคลิปทำคลิปให้พี่น้องได้ชมเต็มสูบนะครับ ได้ดูว่า แข็งแกร่งขนาดไหน ซี เอ็ม ห้าสิบ นะครับมิตซูบิชิสี่สูบเทอร์โบเขามันเร็วทั้งคู่ครับนะ ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับเครื่องยนต์ก็สิบหกวาล์ว อ้าพี่หลงครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส สิบ สปีด โอ้ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม นะครับสองสี่ศูนย์นี่ ใส่เกียร์เข้าไหมพี่ โอ้มารุมมาตุมกันเลยครับตรงนี้ SANY <laughs> คนขับนั้น <laughs> รู้สึกว่าจะไปชิงช่องครับคันหนึ่งทนไม่ไหว ไปถ่ายของเหลวก่อนพี่น้อง ข้างหลัง จัดกันเต็มสูบสนใจ SANY สอบถามได้พี่น้อง ค่าตัวไม่แพงครับ โอ้โหเสียงกระหึ่มเลยครับ สุดๆไปเลย โอ้สองสี่ศูนย์ หัวปลาดุก เอช เอ็ม หนึ่ง เอ ต้องสามสี่สี่ สามร้อยสี่สิบสี่ ดูการทำงานก็ถือว่า ถือว่าสอบผ่านนะพี่น้อง สองร้อยสี่สิบ จัดไป นี่ฟุโซ ตัวนี้ตาหวานครับ ดูการทำงานทั้งบ่อก็ เริ่มจะ เหนื่อยกันแล้วพี่น้อง ตกบ่ายๆ เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนเพราะว่า เดินทางไกลครับ จบด้วย SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี แล้วก็ สองร้อย ซี นะครับ ถล่มดินแดง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าครับ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี แล้วก็ สองร้อย ซี น้ำ เค สาม วี นะครับ สนใจก็สอบถามได้ ตัวเดินคายาบ้านะครับพี่น้อง ไปแท็กแปดสิบเซน roller นั้นแปดตัวครับสองหนึ่งห้า ถ้าสองร้อยซีก็ เจ็ดตัว โอ้ เฟรมเป็นตัว X แล้วก็เสริมด้วยเหล็ก เสริมล้อนำนะครับเฟรมเพื่อกันล้อนำอ้า แถมตะแกรงครับเหล็กตะแกรงข้างหน้าด้วย หูอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉก หลอดไฟ แอล อี ดี หกดวงสว่างจัดจ้านครับ เวลาหมดหมดเวลาครับ สิบสองนาที memory เต็มไหมน้อง สนใจเข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ